สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานกันเนี่ยนะครับผม วันนี้นะครับคำถามที่เราได้ถามไปในคราวที่แล้วก็คือ ให้ท่านผู้ชมนั้นเลือกฝั่งระหว่าง Ironman กับกัปตันมาครับผม ในตอนนี้หนังมันก็ใกล้เข้าฉายแล้วนะครับสำหรับ Captain America สาม Civil War นั่นเอง เราอยากรู้นะครับว่าท่านผู้ชมเพจของเราเนี่ยจะเลือกฝั่งไหนกันแน่ จะเป็นทีมของโทนี่สตาร์คหรือว่าทีมของสตีฟโรเจอร์นะครับ มาฟังกันเลยดีกว่าว่าชาว Comic World นั้นจะเลือกฝั่งไหนกันแน่ Ironman ครับเพราะมีปีเตอร์ คือแค่มีสไปเดอร์แมนอยู่มึงก็ชอบแล้วเหรอ อยู่ทีมแคปครับเพราะชอบวานด้าแม็กซิมอฟวานด้าแม็กซิมอฟคือใครเหรอครับ ต่อเลยครับผม Ironman สิ จะได้ไปอัดตูดแบ็กวิโดกูว่ามึงอาจจะโดนเขาฆ่าเลยนะแบบจะอัดตูดแม่งแบบหักคอมึงตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีมไหนก็ได้ครับขอให้ได้ดู Comic World โอ้โห พี่แม่อย่างนี้นี่รักเลยอะดูคนนี้ดีกว่าครับ เลือกทีมเดียวกับผมไหมเนี่ย ทีมเจคอบครับ โอ้โห กล้ามนี่มาอย่างแน่น กล้ามอย่างบึก ทุยผิดเรื่องละมั้ง นี่คนนี้ดีกว่ามาซะยาวเลยต้องทีม Ironman ดิพี่หล่อรวยกระบวยใหญ่ คือจริงๆไม่ใช่อะไรหรอก เขียนมาซะยาวนี่ไม่ค่อยมีผลหรอกมาอยู่ตอนสุดท้าย กัปตันกล้ามใหญ่ไปไม่ชอบ คืออะไรวะกล้ามใหญ่ไปนี่ไม่ชอบเหรอวะมึงต้องชอบอะไรแบบคนผอมแห้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอมาดูคนนี้ดีกว่าครับ อยู่ทีมกัปตันจะได้ไปล่อวานด้า คือมึงต้องเป็นห่วงสุขภาพของผู้ชายทั้งโลกด้วยเว้ย มึงไปล่อเขาเงี้ยเขาโกรธมึงขึ้นมาพูด no more ควยขึ้นมานี่ชิบหายทั้งโลกนะเว้ย คือกูซวยอ่ะไม่ได้แค่มึงซวยอ่ะซวยทั้งโลกเว้ย ดูไอ้นี่ดีกว่ามึงใช้ตรรกะอะไรของมึงเนี่ย อยู่ทีม Ironman ครับ เพราะสตีฟโรเจอร์มันเห็นเพื่อนเก่าดีกว่าเพื่อนใหม่ คือเพื่อนเก่ามันก็ได้จะแบบมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าเพื่อนใหม่ปะวะ คือมึงใช้ตรรกะอะไรของมึง เฮ้ย คนเนี้ยมึงออกไปนะ อยู่ทีมอาร์เซนอล อยู่เพจเนี้ยอยู่ได้แค่มาดริดทีมเดียวเท่านั้น โห ไอ้นี่มึงก็น่าเลือดเกิน น่าเงินไปไหนวะเนี่ยทีม Ironman เพราะมีแต่คนรวยโอ้โหแต่ละคนก็รวยจริงอะแบล็คแพนเทอร์ Ironman อะไรอย่างเงี้ย รวยทุกคนเลย นี่ดีกว่า ทีมกัปตันครับ เพราะแคปเป็นห่วงเพื่อนมากเลยเงี้ยยาวไปไม่อ่าน แต่จะสรุปให้ฟังว่าชอบทีมกัปตัน เพราะว่ากัปตันแบบไม่เห็นแก่ตัวชอบช่วยคนอื่น คนนี้ดีกว่าโหพูดดีสุดละทีมชาติไทยครับ เพราะไทยจะไปบอลโลก ก็หวังว่ามันจะไปในยุคที่กูยังมีชีวิตอยู่แล้วกันนะ ก็ขอให้มันได้ไปแล้วกัน จริงๆ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมนี่คือตัวอย่างคำตอบคร่าวๆครับว่าท่านผู้ชมในเพจชาว Comic World ของเราเนี่ย เลือกอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง และคำถามในคราวต่อไปก็คือ ใครคือฮีโร่ในชีวิตจริงของคุณครับผม ต้องบอกก่อนว่าห้ามตอบพ่อแม่นะครับ ใครคือฮีโร่ในชีวิตจริงของคุณใครก็ได้ในโลกเลย จะเป็นแบบโรนัลโดอะไรก็ว่าไปใครก็ว่าไปโอบามาอะไรก็ตามสบายเลยครับผม แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้ตัวละครไหนอีกเรื่องราวไหนอะไรยังไงก็บอกกันมาได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้ด้วยล่ะ